สวัสดีครับพี่น้องครับ ปัญญาพารวยครับ ไม่ได้ไปไหนพี่น้องวันนี้ทักทายทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับสวัสดีครับที่เคยติดตามปัญญาพารวย ขอขอบคุณทุกคนครับ พี่น้องวันนี้ปัญญาพารวยก็ อยู่กับบ้านไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าฝนตก ฝนตกนะครับวันนี้พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวให้ดูสภาพอากาศ อ่ะฝนตกนะครับวันนี้ นะฝนตกฝนตกแรงเลยครับ ตกได้ประมาณชั่วโมงและน้ำท่วมนาหมดแล้วมั้งพี่น้อง อ่ะ วันนี้ผมจะมาเข้าเรื่องพี่น้อง อ่ะผมเคย ผมเคย ทำคลิปไปทีนึงแล้ว ทำผมทำไปครั้งแล้วนะเรื่องคลิปตัวเนี้ยแต่ว่าผมมือบอล ผมไปกดลบมันทิ้ง ก็เลยก็เลยไม่ได้ <laughs> วิดีโอที่ผมถ่ายไว้กดทิ้งไปเลย เพราะว่ามันก็ เออไม่ได้เก่งเหมือนลูกรุ่นลูกรุ่นหลานเขาเขาทำนะ เราก็ไม่ได้เก่งถึงขนาดนั้นนะพี่น้อง วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง อ่าเรื่อง พูดเรื่องตัวนี้ก่อนพี่น้อง ผมเคยลงคลิปไปว่า ฟ้าผ่าเครื่องตัดหญ้า พังหมดเลย ฟ้าณที่นี้ก็คือแม่บ้านผมเอาไปใช้ เอาไปใช้แล้ว กำคันเร่งอย่างเต็มที่ กำเพิ่นก็ไม่เคยไม่ไม่เคยไม่เคยตัดเนาะ บอกก็เหมือนกับบอกอะไรก็ไม่รู้ไม่เชื่อฟังกดเหนียวเต็มที่แล้วแล้วเครื่องมันก็ปันเต็มที่พี่น้องเข้าใจนะ มันจะอยู่อย่างนั้นตลอด และตัดก็ตัดไม่ได้เก่งได้อะไรหรอกไปประมาณสัก สักห้าวา ไม่ถึงสิบวาไปไม่ถึงสิบวาน้ำมัน น้ำมันน้ำมันเกือบเต็มถังพี่น้องหมด ปกตินะน้ำมันถังหนึ่งนี่ตัดได้เยอะเลย นะ หมด แล้วก็ตัดได้แค่แถวเดียวแค่นั้นแหละไม่ได้เนื้องานอะไรเลย <laughs> ผมก็เลย ตั้งตั้งหัวข้อว่าโดนฟ้าผ่าพี่น้องเข้าใจนะพี่น้องครับ เออ ทีนี้ผมจะมาเล่าเรื่องอย่างนี้เมื่อเครื่องมันพังไปแล้ว มันทำไมพังผมก็ถอดออกมาดูเนาะพี่น้องผมถอดออกมาดูทั้งหมดเลย ถอดออกมาผมก็ถอดตรงสายพาน อันที่มีสปริงสองตัวเขาเรียกอะไรนะตรงนั้น ฝาตรงสายพานเนี่ยเขาเรียกอะไรนะพี่น้องผมก็จำไม่ค่อยได้ผมถอดออกมา มีพวกเศษเหล็กพวก ไอไอ ไอเศษโลปิเนียหมดโนเด้งขึ้นมาเต็มหมดเลย อย่างนี้ก็คือว่าผมไม่ต้องถอดแล้วแค่ผมเห็นผมก็รู้แล้วว่ามันพังแน่นอนพี่น้อง พังแน่นอน มีแต่เหล็กแต่อะไรแบบ เป็นปี้ปนขึ้นมากระเด้งขึ้นมากองอยู่เต็มเลยนั่นแสดงว่าเรียบร้อยไม่ต้องไปถอด แค่เดาแค่นี้ก็รู้แล้วแต่เครื่องยังติดอยู่นะพี่น้อง เครื่องยังติดแต่ว่าเวลาเร่งอ่ะ มันเร่งไม่ขึ้น เวลาเอาใบไปแตะ เอาใบไปแตะหญ้ามันไม่หมุน มันไม่หมุนพี่น้อง อืม นั่นแหละ มันไม่หมุน อ่า เสร็จแล้วก็กลายเป็นว่าเครื่องไม่มีแรงก็สรุปได้ว่าเครื่องอันเนี้ย พังแล้ว ไม่ต้องไปเปิด วิเคราะห์เอาได้ ถึงแม้ว่าเราไม่เป็นช่างนะ พี่น้อง ช่างใน YouTube นะมีเป็น มีเป็นสิบเป็นร้อยคนพี่น้องศึกษาได้พี่น้องก็ใจเย็นๆเวลาทำอะไร ใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปใจร้อนเงิน เงินช่วงนี้มันหายากเราก็ต้องใช้ต้องพิจารณาตามอัตภาพของเราไปนะพี่น้องนะ นะ ผมก็เลย ไปได้เครื่องใหม่มาพี่น้อง เครื่องนี้ อ่าเป็นเครื่อง อ่ายี่ห้ออะไรไม่รู้ผมก็ ผมก็ไม่เคยเห็นหรอกเนี่ยพี่น้อง ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ เป็นเครื่องมือสองพี่น้องผมไปได้มาในราคาสองร้อยบาทพี่น้องเชื่อไหม <laughs> สองร้อยบาทแต่คันไม่มีนะพี่น้อง คันไม่มี อ่าผมก็ตรวจข้างหน้าตรวจ พวกแผ่นคาดตรวจอะไรดูผมตรวจดูทั้งหมดเสร็จแล้วผมก็ต้องมาลองดึงตัวนี้ใช่ไหมพี่น้อง ลองดึงดู ดึง ดึงเอ้า ผม ผมก็ว่า พอดึงแล้วมันก็ยังตึกตึกอยู่แสดงว่า เครื่องมันยังแน่นอยู่ มันยังแรงพี่น้องผมดึงแล้วมันตึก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  ตึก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  แสดงว่าลูกสูบมันยังอัดดีอยู่ผมก็วิเคราะห์นะผมก็ซื้อมาสองร้อย นะเอาแล้ววะผมว่า ได้มาสองร้อยมาที่บ้าน ก็ลองมาดึงดูมา ดึงดูก็ไม่ติดพี่น้อง ก็ไม่ติด ไม่ติด ทำยังไงผมก็ถอดผมลื้อออกใหม่หมดเลยผมลื้อออกผมก็ มาเช็ดมาล้างเอาน้ำมันมาล้างเนี่ยพวกเนี้ยจนสะอาดนะพี่น้อง มันเป็นเครื่องยี่ห้อเหมือนกับโรบินพี่น้อง ยี่ห้อมันลักษณะคล้ายๆกัน ผมมาถอดออก ถอดออกก็มาดึงตัวนี้พี่น้อง นี่ นี่ เสร็จแล้วก็มาดูตัวนี้กลายเป็นว่าน้ำมันตรงนี้รั่วนี่พี่น้อง น้ำมันตรงนี้รั่ว เนี่ย ผมถอดออกมาแล้วก็มาดูตรงนี้พี่น้องเห็นไหม นี่ตรงนี้พี่น้อง เนี่ยพี่น้องเห็นนะนี่นี่นี่ นี่พี่น้องเห็นไหมเนี่ยพี่น้อง พอมันโยกแล้วมันไม่ขึ้นมันไม่ไปเพราะอะไรรู้ป่ะพี่น้อง สลักตัวนี้มันหลวม เนี่ยสลักตัวมองเห็นเนี่ยตัวตัวเนี่ยตัวสีทองทองเนี่ย นะทีนี้ถ้า ถ้า เราจะซ่อมเองได้ก็ไม่ยากพี่น้องพี่น้องหาวิธีเอาตรงเนี้ยไปลองใส่กับเหล็กตรงไหนก็ได้สำหรับเหล็กมาลองได้นะแล้วพี่ลองพี่น้องก็เอาหัวน็อต เอาหัว เอาหัวน็อตยาวๆซะหน่อยวางตรงนี้ เนี่ยวางตรงนี้เลยพี่น้อง นี่เลย มันไม่ค่อย ไอ้นี่ นี่เอาหัวน็อตวางตรง สลักสีทองเนี่ย แล้วก็เอาค้อนตอกป๊อกป๊อก ป๊อกป๊อกลงไป มันก็จะย่นลงไปใช่ไหมพอย่นลงไปแล้วมันก็จะแน่นตัวนี้ก็จะโยกได้ใช่ไหมพี่น้องผมเคยทำแล้วพี่น้อง อ่าแต่ว่าเป็นบางตัวนี่มัน มันใช้น็อตขันได้นะเมื่อหลวมเราก็ขันน็อตแต่ตัวนี้มันไม่เป็นน็อตมันเป็นสลัก มันก็ทำได้ไม่ยากถ้าพี่น้องเป็นพี่น้องก็ทำตามปัญญาพารวยใช้สลักตอกป๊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 อกพอให้ พอให้ไอ้ไอ้ไอ้ทองเหลืองตัวเนี้ยมันแบนลงไปนิดนึงพอว่าให้มันแน่นมันอยู่พี่น้องก็โอเคพี่น้องก็อย่าไปตอกแรงค่อยๆพิจารณานะ อ่าเสร็จแล้วมันก็ใช้ได้ ผมก็พิจารณาว่าตัวนี้ อ่า ถ้าผมเปลี่ยนตัวนี้ชุดนี้ก็หลายตังค์อีกเนาะพี่น้อง ก็หลายตังค์อีกผมเห็นว่าเอาละ ไอ้คาบูตัวนี้มีปัญหาสองขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนนี้กับขั้นตอนนี้ โอ้โห ถ้าจะซ่อมผมก็ซ่อมได้พี่น้อง ผมว่าโอ้โหถ้าอย่างนี้มัน มันไม่ไหวแล้ว มันไม่ไหวแล้วก็ ก็ ซื้อใหม่ดีกว่าพี่น้อง นะแต่ถ้าทำก็ทำได้นะพี่น้องอีตรงรั่วนี่ก็ ก็ไม่ได้สำคัญอะไรสักเท่าไหร่พี่น้องเจียทิ้งเลยตัวเนี้ย เจียทิ้งไปเลย เจียทิ้งไปเสร็จแล้วก็ใช้น็อตตัวหนึ่ง ใช้น็อต ขันเจาะให้ทะลุตัวเนี้ย เจาะทะลุเข้าไปเลยเนี่ยนึกออกไหมเจาะให้ทะลุแล้วก็เอาน็อต เอาน็อตเนี่ย อ่าหมุนหมุนเอาหัวน็อตโผล่เข้าไปข้างในสักหน่อยเสร็จแล้วพี่น้องก็ไปหากาวเหล็ก เอากาวเหล็กมาพอกใส่น็อตแล้วก็อัดเข้าไปชึบอย่างนี้ พออัดเข้าไป นะพอมันแห้งพอมันอยู่ อ่าพอมันแห้งแล้วนั่น เราก็คลายน็อตออกมาคลายน็อตตัวผู้ออกมาคลายออกมาคลายออกมา อ่าเสร็จแล้วพี่น้องก็ ก็ลองเอาน้ำมันใส่มันรั่วไหมไม่รั่วผมเคยทำแล้วพี่น้องเสร็จแล้วตรงหัวน็อตพี่น้องก็หา หายางในมอเตอร์ไซค์หรือหายางอะไรก็ได้อัดเข้าไปตรงหัวน็อตนั่นตัวหนึ่งให้มันกันกันซึมมานะพี่น้องก็โอเคก็อยู่นะ นะไม่มีปัญหา ผมก็เลยว่าโอ้ยถ้ามาซ่อมตัวนี้มันก็ต้องใช้เวลา ไอ้นี่ก็ อ่าก็ต้องทำตัวนี้ด้วยก็ต้องใช้เวลาเฮ้ย ก็ไม่รู้ว่าข้างในพวกเข็มพวกอะไรจะเป็นอะไรอีกหรือเปล่าซื้อตัวใหม่เลยพี่น้องผมซื้อใน Lazada มาร้อยกว่าบาท รวมค่าส่งและสองร้อยนิดๆนะแต่ถ้าไปให้เขาให้ช่างเขาซ่อมโน้ตตัวเนี้ยรวมค่ารถค่าลาเราด้วยอะไรด้วยห้าร้อยกว่าพี่น้อง ห้าร้อยกว่าค่าช่างเขาจะเอาอยู่สี่ร้อยบางร้านก็สี่ร้อยกว่าหรือบางร้านอาจจะ สามร้อยห้าสิบก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นไปได้นะพี่น้อง ผมก็เลย อ่า ตัดสินใจซื้อใหม่แค่ร้อยกว่าบาท นะ พี่น้อง แค่ร้อยกว่าบาทพอผมซื้อผม พอผมได้มาแล้วเป็นรุ่นเดียวกันเป๊ะ ที่สั่งมา ผมก็เอาไปประกอบ เอาไปประกอบปั๊บ นะ ก็ดึงสองทีอ่ะพี่น้องดึงสองทีตึง ตึงครั้งที่สองติด เร่งดูยางแรงพี่น้องปัน ปัน ยางแรงก็แสดงว่ามันใช้ได้ มันไม่มีบกพร่องตรงไหนผมผมลอง ผมลองเบิ้ลเครื่องดูแล้ว นะมันก็ใช้ได้ทีนี้ เมื่อเสร็จแล้วผมก็เลยเอาคันของตัวนี้ เอาคันของตัวนี้ถอดมาใส่มันก็ใช้ได้กันพอดีคราวนี้พี่น้องนะคันมัน นะ มันก็ใช้ได้กันพอดีเป๊ะลองเอาไปตัดแล้ว ไม่มีปัญหาพี่น้องอย่างแรง อย่างแรง นะใช้ได้สรุปแล้วเครื่องนี้ใช้ได้ในราคาสองร้อยกับ กับซื้อคาบูมาอีกสองร้อยนิดๆแค่นั้นเอง เอาอยู่พี่น้องไม่ต้องไป ไม่ต้องไปหาช่าง นะ ทำเองก็ได้พี่น้องขอให้เราตัดสินใจทำ นะการทำมันต้องมีเสียหายถ้าพี่น้อง ไม่ตัดสินใจทำพี่น้องไม่แก้เองพี่น้องจะไม่รู้เลยครับต้องตัดสินใจทำพี่น้อง สรุปแล้ว เครื่องนี้ ใช้ได้โอเคเอาไปตัดหญ้าดูแล้วใช้ได้แต่มันก็ไม่แรงเหมือนเครื่องนี้นะพี่น้องเครื่องนี้แรงกว่า เพราะเครื่องนี้มันสี่จังหวะอันนี้มันสองจังหวะนะสู้อันนี้ไม่ได้อันนี้แรงกว่าและเครื่องนิ่มกว่า นะอันนี้เครื่องแรงเครื่องเสียงดังแต่ไม่นิ่มเท่าตัวนี้ นะ นี่แหละผมก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะพี่น้อง เนี่ย แต่เครื่องนี้ เครื่องนี้มันพังผมก็ซ่อมได้นะพี่น้อง ไม่มีปัญหาผมจะซ่อมเองเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าก่อนผมจะถอดให้พี่น้องดู โดยที่ผมไม่ได้เป็นช่าง ไม่ได้เป็นเลยแต่ผมจะอาศัยอาจารย์ที่อยู่ใน YouTube ทุกขั้นตอนเมื่อเรารู้ว่า อะไรไปซื้อที่ไหน หนึ่งอย่างใช่ไหม หนึ่งอย่างอันที่สองเรามีเครื่องมือ จบไหมแค่นี้พี่น้องตัดสินใจทำเลย แล้วเราก็หาความรู้จาก อาจารย์ใน YouTube มีเป็นสิบเป็นร้อยพี่น้อง เนี่ย ผมก็ไม่ได้เป็นช่างนะผมก็ศึกษามาจากอาจารย์ทุกๆคนที่เขาลงใน YouTube มานะผมก็ซ่อมได้ผมก็ไม่ต้องไปหาช่างพี่น้อง ไม่ต้องไปหาช่าง เครื่องนี้ก็ซ่อมได้ แค่เครื่องมันพังผมสันนิษฐานว่า อ่าไม่แหวน ก็ต้องเป็นลูกสูบ หรือต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแหละมันเด้งมันหลุดมันกระเด็นกระดอนออกมาขนาดเนี้ย แต่ทุกอย่างนั่นยังใช้ได้ นะ ซ่อมได้แล้วก็หมดไม่กี่บาทด้วยพี่น้องหมดไม่กี่บาทเดี๋ยวผมจะซ่อมเองเดี๋ยววันไหนผมซ่อมผมจะรายงานให้ทราบเลยตัวนี้นะสรุปแล้วเครื่องใช้ได้แล้วจบแล้วผมก็มารายงานพี่น้องให้พี่น้องอ่า เอาเอา เอาแนวคิดของผมเนี่ยไปไปปรับปรุงใช้ถ้าถ้ามันเสีย ถ้ามันเสีย เราตรงนั้นตรงนี้เราก็ เอามาพิจารณาทำเองซ่อมเองได้ทุกอย่างพี่น้อง ถ้ามีถ้าพี่น้องไอ้เครื่องตัดหญ้าเป็นอะไรพี่น้องคอมเมนต์มาหาผม เดี๋ยวผมจะบอกนะ เดี๋ยวผมจะบอกไม่หวงเหมือนกันพี่น้อง ตัวนี้เสียครับเดี๋ยวผมจะบอกเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผมจะบอกเลยพี่น้องนะ นะ เหมือนกับ เหมือนกับช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ ผมเคยพูดไปแล้วผมก็ไม่อยากจะย้ำอีกเนาะช่างเป็นช่างจริงนะซ่อมมอเตอร์ไซค์ แต่เขาไม่รู้อาการเท่าเรานะพี่น้องเวลาซ่อม เขาจับต้นสายปลายเหตุไม่รู้เลยกลายเป็นว่าเราเสียเงินเยอะ อันนี้ผมนอกประเด็นมาที่ ผมเคยแล้วช่างมอเตอร์ไซค์นี่ก็ไม่รู้เท่าเราพี่น้องเรารู้กว่าเพราะเราเป็นคนทำพัง เนี่ยผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับรายงานให้พี่น้องทราบคลิปนี้ปัญญาพารวยให้ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ปัญญาพารวยด้วยนะปัญญาพารวยก็ยัง ยังอ่าถ่ายทอดสดไม่ได้เลยยังยังไม่ครบ <laughs> หนึ่งพัน คนก็ยังไม่มีความสามารถที่จะ ที่จะทำได้นะครับเพราะว่า YouTube เขาก็ ยัง ยังให้ใช้สิทธิ์ไม่ได้เพราะยังไม่ถึงยังไงพี่น้องช่วยสนับสนุนช่วยเชียร์ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปัญญาพารวยด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าปัญญาพารวยจะมารายงานใหม่สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีพี่น้องทุกคนและเพื่อนๆทุกคนสวัสดีครับ